ใหญ่นะ ปลาด้วยอุ้ยปลาใหญ่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมาครับ โอ้ติดของใคร
นี่ ตัวแรกของน้าแมวมาแล้วครับกลางไซส์สามโดยประมาณโดยประมาณนะครับ
เหยื่อนะครับ ยังไม่ทันเปิดกล้องเลยอ่ะมันหูดำนะเทโพน้อย ตัวยังเล็กอยู่ โตได้อีก นี่นะทุกคน ผมก็นึกว่าติดผักนะครับ คันโอ้ปลาแดงสวัสดีครับ สวัสดีนาๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ วันนี้น้าแมว ช่องแมวกินปลา Channel ครับ วันนี้น้าแมวเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พาเพื่อนๆมาตกปลาริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็วันนี้ผมอยู่อ่าหมายอ่าซอยห้านะครับ ซอยห้าแถวบางกระบือนะครับ บางกระบือซอยห้าแถวสามโคกครับผม ก็ตอนนี้น้าแมวมาเนี่ยน้าแมวตีเบ็ดไปแล้วครับ วันนี้เอาเบ็ดมาห้าชุดห้าคันนะครับ ก็ตีเบ็ดตรงนี้นะครับ ทางด้านนี้ย้อนแสงหน่อยเนาะก็มาได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ตีเบ็ดไปแล้ว ครบแล้วครับ เป็นเหยื่อวันนี้ที่ใช้นะครับ เป็นเหยื่อลูกกุ้งฝอย เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับนี่ครับเป็นเหยื่อกุ้งฝอยครับผม ก็วันนี้นะครับ ใช้งบประมาณหกสิบบาท มาตกปลาด้วยกุ้งฝอยนะครับเอาเบ็ดมาห้าคันจะมีผลงานปลาอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะแห้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ ก็ฝนตกถึงประมาณบ่ายสามนะครับ เพราะว่าตอนเย็นต้องไปทำงานต่อนะครับ แต่วันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนมาตกปลาริมแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างนะครับ ผม ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนก็ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการอ่าออกหมายหาหาหมายมาฝากทุกคนนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันมีอาการมีอาการ เปิดไม่ทันครับตอนปลาดึงนะฮะกินสองคันเลยนะครับไม่ได้สักตัว นี่ครับกุ้งฝอย เห็นไหมเนาะ นี่ เกี่ยวเป็นพวงครับ สายก็ยาวประมาณหนึ่งแขนนะครับผม นี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อนะครับยังไม่ทันเปิดกล้องเลยอ่ะโหกินพอดีเลยกำลังเอากุ้งไปตีนะครับ กินเลยครับผมปลากายครับ ครับเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายหน่อยนะครับ ก็น้าแมวเอารถมาจอด ถึงหมายเลยนะครับ แล้วก็มีนานาเขามาทำซุ้มไว้นะครับผมก็ มีจานชามช้อนหม้อนะครับ มีอัน น่าจะดอกหน่อไม้ดองหรือเปล่าหน่อไม้ดอง <laughs> มียันกล้วยนะครับนี่ มีหม้อนะครับ มีเปนะครับ มีผ้าใบ มีเสื่อ มีกระจกด้วยนะครับ แต่งตัว มีโซฟา นี่ แล้วก็มีตะแกรงปิ้งด้วยนะครับนี่ ก็บริเวณหมายนะครับ ก็นี่ตรงนี้เป็นที่ตีเบ็ดครับ ถอยรถมาถึงที่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะหมายค่อนข้างสะอาดนะครับ แสดงว่านาๆที่เขามาเนี่ยเขาก็เก็บพวกเศษขยะเผานะครับ ถ้าท่านใดมานะครับ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับผม หมายสวยครับ โอเคหมายก็ประมาณนี้เนาะมีต้นไม้ใหญ่น่าจะเป็นต้นข่อย ครับต้นข่อยกับต้น นี้ต้นอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ปลาเพิ่มไหม ปลาหรือเปล่าเนาะกินเบามาก ปลาครับปลาครับ โอ้ปลาแดง โอ้ปลาแดงครับผม ตัวแรกครับมาแล้ว นี่ครับนี่ครับ กินเบามากนะครับน้องแมวก็เลย ตีคันเบ็ดอีกคันหนึ่งอยู่ก็เห็นมันยิบยิบกวัดเลยนะครับผม มาแล้วครับปลาแดงตัวแรก สวยงามเลยครับผม อาการครับเมื่อกี้นี้ วัดก่อนเผื่อเป็นปลาแดงครับ เผื่อเป็นปลาแดง อยู่ด้วยครับหนักๆครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับทุกคน มีไซส์แน่นอนครับ ตึงๆมือฮะ ปลาแดงครับ ปลาแดงมาอีกแต้มหนึ่งครับทุกคน โอ้ยหลุดพอดีครับ นี่ครับผม ไม่มี gripper นะวันนี้ลืมมามาครับ มาอีกแต้มครับผม ผมก็นึกว่า ติดผักนะครับคันคันกริบกริบกริบอย่างเงี้ยแล้วก็มีผักติดอยู่ที่ปลายเอ็นครับ ไปหมุนขึ้นมาเอ้าติดปลาเฉยเลยครับ กินเบามากอ่ะ นี่ครับมาอีกแต้มหนึ่งครับปลาแดงครับผม ใช้สวยๆนะนี่ สามแต้มแล้วปลาแดง เดี๋ยวให้ดูครับทุกคนตอนนี้น้ำขึ้นสูงมาก นี่ นะครับ ปิ่มเลยฮะปิ่ม ขอบปูนเลยนะครับผม ก็ ตอนแรกน้าแมวมาก็ตีไกลเลยนะสุดแรงนะครับ ตอนเนี้ยน้าแมวลอง ตีใกล้ๆเพราะว่าน้ำมันขึ้น ขึ้นเยอะเนาะ ก็ได้ปลาแดงเมื่อกี้ไปตัวหนึ่งครับเพราะว่าลองตีใกล้ๆเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน ตีใกล้ให้หมดเลย เพราะว่าใกล้ กุ้งเหยื่อใกล้หมดแล้วนะครับก็ เผื่อปลามันมา ริมริมผักอะไรเงี้ยลองดูครับ วันนี้คลิปอาจจะไม่ค่อยมีผลงานปลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้องแมว ใช้กุ้งฝอยอย่างเดียวเลยไม่มีตกหน้าดินเลยนะครับก็วันนี้ก็ มาลองดูว่าเอาลูกกุ้งฝอยเนี่ยจะมีปลาอะไรกินบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลาแดงไปสามตัวนะครับแล้วปลากายอีกตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวเปลี่ยนอีกประมาณสักสองชุดก็น่าจะหมดละได้กลับบ้านนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เห็นไหมครับ บ่ายโมงครึ่งละ ก็ กุ้งก็ใกล้หมดละไปดูกุ้งหน่อย กุ้งเราใกล้หมดแล้ว เปลี่ยนอีกสักสองสามรอบก็น่าจะหมดแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ คันนี้มีอาการครับ เอ็นขาดเลยครับทุกคนตะขอขาดเลย เอ็นเป็นขุยนะครับน่าจะปลาแดงครับกิน กินโดนสายนะครับ อยู่ครับอยู่ครับ มาอีกแต้มหนึ่งครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมนึกว่าปลากดนะมาดูดีๆเอ้ามันหูดำนะเทโพน้อย นี่ เทโพตัวน้อยนะครับมีหูหูดำเห็นไหม เดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปนะตัวนี้ เดี๋ยวปลดปล่อยไปนะครับ ตัวยังเล็กอยู่โตได้อีก นี่นะทุกคน เดี๋ยวน้องแมวปล่อยครับนี่ หูดำหูดำ ไปแล้วเดี๋ยวโตค่อยกลับมากินกันใหม่ สายย่อนครับผม ยูยู ปลาแดงมาอีกตัวครับผมโอ้โหตัวสวยๆเลยครับ นี่มาอีกแต้มครับผม ช่วงบ่ายมากินดีครับผม ปลาแดงน่าจะตัวที่ห้าแล้ว แล้วก็ ปลากายหนึ่ง เทโพหนึ่งนะครับแต่เทโพปล่อยไปนะครับตัวยังเล็กอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นแต้มต่อไปครับผม โอเคครับตอนนี้นะแมวเก็บของเรียบร้อยนะครับผมเคลียร์ขยะเรียบร้อย เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ส่วนปลาเดี๋ยว ไปถ่ายให้ดูที่บ้านเนาะเพราะว่าน้าแมวเอา ใส่ถังแช่ไปแล้ว เพราะว่า ปลาแดงมันต้องแช่เย็นนะครับเอาใส่กระชังไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันตายตายแล้วเดี๋ยวมันเน่า ก็เดี๋ยวไปถึงบ้านนะแมวจะเอาปลาไปเลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายก่อนกลับอีกทีเนาะนี่ แตนบิดครับ หมายดีนะครับมีเพิงมีโซฟา มีจานชามช้อนที่นานาเอาไว้ให้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้านานาท่านใดจะมาอ่าหมายเนี้ยเดี๋ยวน้าแมว จะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube นะ แล้วก็ไปเปิด จิ้มดูได้เลยครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ตรงนี้เลย นะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ อ่าครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่คือปลาที่ได้วันนี้ครับผม นี่ ปลาแดงครับ แล้วก็มีปลากรายมาตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาเทโพปล่อยไปนะครับ แล้วก็ปลาแดงหลุดไปตัวหนึ่ง นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ กับเหยื่อกุ้งหกสิบบาท นี่ครับ